ลางบอกเหตุว่าใกล้จะรวย มีอะไรบ้าง เชื่อหรือไม่ ก่อนที่ชีวิตจะมีโชคลาภหรือร่ำรวย มักจะมีสัญญาณบางอย่างเกิดขึ้นก่อนเสมอ เรียกว่าลางบอกเหตุ หรือลางดีที่หลายคนอาจเคยเจอ แต่มองข้ามไปโดยไม่รู้ตัว วันนี้เราจะพามาดู 7 ลางบอกเหตุว่า ใกล้จะรวย ถ้ามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นกับคุณ เตรียมตัวรับทรัพย์ได้เลย 1. ฝันเห็นพญานาคหรืองูใหญ่ ความเชื่อไทยโบราณบอกว่า ใครฝันเห็นพญานาคหรือสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ แปลว่ามีโชคลาภใหญ่กำลังจะเข้ามา ยิ่งถ้าฝันว่าได้รับของขวัญหรือถูกโอบรัด ยิ่งมีเกณฑ์ถูกหวยหรือได้เงินก้อนโต 2. จิ้งจกหรือตุ๊กแกส่งเสียงตอนกลางวัน แม้จะฟังดูธรรมดา แต่คนโบราณเชื่อว่า หากจิ้งจกหรือตุ๊กแกส่งเสียงผิดเวลา โดยเฉพาะในตอนเช้า เป็นสัญญาณว่ามีเรื่องดีๆ หรือโชคลาภกำลังจะเข้ามา 3. เจอเหรียญหรือธนบัตรตกพื้นบ่อยๆ การที่คุณบังเอิญเจอเงินไม่ว่าเหรียญหรือแบงค์ถือเป็นลางดีว่าเงินกำลังจะไหลมาเข้ากระเป๋า เป็นสัญญาณว่ากระแสทรัพย์กำลังเริ่มต้น 4. ฝันเห็นปลากัด ปลาทอง หรือปลาคาร์ฟ ปลาเหล่านี้หมายถึงความมั่งคั่งและโชคลาภ โดยเฉพาะถ้าฝันว่าสามารถจับปลาได้ แปลว่าคุณจะได้โอกาสดีในการหาเงิน 5. จู่ๆมีญาติผู้ใหญ่โทรมาทักหรือพูดถึงคุณ ถือว่าเป็นลางแห่งความเคลื่อนไหวในชีวิต โดยเฉพาะเรื่องเงินทองหรือโชคลาภที่อาจมาแบบไม่คาดคิด เหมือนมีพลังงานบางอย่างเริ่มส่งสัญญาณถึงคุณ 6. เห็นตัวเลขซ้ำบ่อยๆ เช่น 111 555 888 เชื่อกันว่าเป็นสัญญาณจากจักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังบอกว่าคุณอยู่ในช่วงคลื่นโชคลาภ ถ้าเห็นตัวเลขเด่นๆบ่อยครั้ง อย่าลืมลองซื้อหวยหรือลงทุนเล็กๆดู 7. จู่ๆมีความฝันหรือแรงบันดาลใจอยากเริ่มธุรกิจ หลายคนก่อนจะรวยมักมีไอเดียหรือแรงบันดาลใจบางอย่างเกิดขึ้นแบบไม่มีเหตุผล นี่อาจเป็นสัญญาณจากจิตใต้สำนึก หรือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่กำลังเปิดทางให้คุณร่ำรวย จำไว้ว่า โชคลาภมาพร้อมกับโอกาสและการลงมือทำ เห็นลางดีแล้ว อย่ารีรอที่จะทำสิ่งดีๆ และพัฒนาตัวเองต่อ ความร่ำรวยจะอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม และอย่าลืมว่า ใครกด Subscribe กดติดตามช่องนี้ ขอให้รวย ขอให้ถูกหวย เงินทองไหลมาเทมา เงินเข้ากระเป๋า ไม่มีหนี้ ไม่มีทุกข์ มีแต่ความสุข โชคดีทุกวัน เจอแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิต